สวัสดีครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับที่รักและเคารพสู้ขู่สู้คนครับ ทักทายพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ กับบรรยากาศอยู่บริเวณสำนักงานบ้านพักของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ โอ้ บรรยากาศท้องฟ้าหลังจากฝนตก เอา ได้ละมาเห็นหยัง เอา สิ เอา <laughs> จ่าอ๊อก
สวัสดีครับ
เอา
มาถ่ายตาเสานี่พอ
มาเห็นหยังอยู่นี่
เอา มื้อนี้ยี่สิบสองแล้วดิครับ
ก็ยี่สิบสองติ
ครับ
โอ้ย
ยี่สิบสองวันอะไร วันมั่นของเราวันที่ยี่สิบสอง
นั่นเป็นต้น มาถ่ายตาหกโมงสองนี่ครับ
เอา
โอ้ยอย่าว่าเถอะเว้ย มาถ่ายแต่หกโมงเช้า
ครับ
โอ้ย พอดีเมื่อคืนมันซ้อมเดึกพ่อก็ตื่นสายแหน่จักหน่อย
ครับ
ว่าจะตื่นตั้งแต่หกโมงก็ได้ตื่นแปดโมงพอดี อืม ผมก็อาบน้ำอาบท่าแล้วมันสิไปประชุม ขึ้นก็ซ้อมดึกไปหน่อย เป็นจั่งใดก็ว่า โอ้คือมาเฟียอยู่ล้อรถพ่อซะนี่
เตรียมกัน
ฮะ <laughs> พากันกินยางบ่ ฮะสิ
ไม่มาดูยางเลย
ฮะ
เล่นยาง
โอ้
เอาใส่ถุงออกจากโลยาง มันใหญ่
ฝนก็ตกเมื่อคืน รอตีสามตีสี่จนว่าแจ้งโคโล เบิ่งนี่
ยังเศร้าเลยมาเศร้าตกยังได้ยินฝนตกอยู่ดิตื่นมาแล้วยังได้ยินฝนตกอยู่ตอนหกโมง
ข่าวว่าพายุสิเข้ามาอีกนี่พ่อยังคิดยากอยู่
นั่นแล้วบัดนี้
ยังว่าพ่อก็พอดีตัวพ่อก็สิเว้ากับหมู่โตพอดี
ครับ
อืม ว่าสิเว้ากับหมู่โตพอดีล่ะ เอาเรื่อง ที่คุยกันนั่นล่ะ เรื่องที่เราคุยกันไหม
ครับ
มื้อเช้านี้หลังจากพอตื่นขึ้นก็ประมาณสองโมงกว่าทีมงานก็โทรหาพ่อนี่ว่าฝนตกบักแฮง
อืม
ผู้เตรียมงานเตรียมการกับทางออกมาบ่ทันได้น้ำก็ท่วมบ้านเขาเจ้าถึงมันบ่สะดวกมื้อนี้แหมบรรยากาศเบิ่งดูเบิ่งเวทีเบิ่งพ่ออุตส่าห์ว่าสิเอาเครื่องเสียงเอาระบบแสงสีเสียงจัดใหญ่ให้พุ่นเด้มันบรรจะบรรยากาศบ่เป็นใจไหมลูก
ยังว่าแล้ว
อืม
แล้วพ่อจะเอาจังใดบัดครับ
เพราะว่าสิเลื่อนเลื่อนเป็นวันที่ยี่สิบสี่
เรียน
เพราะว่ามื้อมื้อนี้ยี่สิบสองเนาะมันบ่พร้อมอ่าเลยว่าสิเลื่อนเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ก็เพราะว่ายี่สิบสามมื้ออื่นก็ทางพุ่นเขาเจ้าเปิดฤดูกาล
ครับ
มันก็มันสิไปท่วมกันอ่าเราก็ต้องข้ามไปยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่พ่อว่างเต็มที่เลย
โอ้
อ่า
เอาจังสันก็ได้ครับ
เอายกข้างก็ได้พอเป็นยัง
ผมก็จะได้ บอกช่างแต่งหน้าตัวช่างแต่งหน้าโกสุม
ได้บอกเขาไว้แล้วบ่
ครับ
ว้าย
อืมห่วยเท่
แต่งหน้าใส่สูท
โอ้ยโอ้ก็ได้เลื่อนเบิดทุกทางเอาโลดเนาะ
ครับ
มันเฮ็ดจังไดล่ะลูกถึงมันฝนมันฉุกละหุกแหมพ่ออุตส่าห์เตรียมไว้อย่างดีเด้มื้อนี้เป็นมื้อเหมาะมื้อวันศุกร์กับกับพวกแต่หมู่นั้นโทรมาแล้วพ่อก็เลยโทรหาพ่อพามนี่ล่ะบอกว่าขอเป็นวันที่ยี่สิบสี่เด้อเออเพราะว่าเพิ่นก็ว่าอยู่กันลงท้ายด้วยสี่มันก็ถือว่าเป็นก็ดีกันเออ
เป็นครู
เออเป็นคู่เป็นสี่นี่ล่ะ
ครับ
คันเว้าภาษาไทยก็เลขสี่นี่ล่ะเลยว่าสิเป็นมื้อนั้นบ่เป็นหยังทั่ว
บ่เป็นหยัง
บ่บ่ครับ
ก็ได้อยู่แต่ว่าถ้าวันที่ยี่สิบสี่ก็ยังได้อยู่บ่เป็นหยัง
อีกสามมืออดใจรอได้ครับ
มื้อนี้ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่อ่าสามสองขึ้นสามมื้อ
เอาขึ้นสามมือ
เอออดเอาอดใจรอไว้อืมเห็นยังมื้อคืนนี่ก็พากันเฮ็ดหยังแหน่พ่อครับพาเทิงไปซ้อมไปหยังพาเบิ่งเอารันสคริปต์มื้อนี้ก็สิไปประชุมเด้นี่
ครับ
ภาคีเครือข่ายหมอลำ
ก็เอาที่พอว่านั่นแหละครับ
อืม
นี่
ก็สิบ่ว่ากันตัว
ครับบ่บ่บ่ครับ
เจ้าอะ
ครับ
รูซี่ล่ะ
ไม่ว่าอะไรพ่อแล้วแต่พ่อเลย
โอ้แล้วแต่พ่ออีกเออ
แน่นอน
ยังว่าก็มาเฟียล้อรถคักที่ซั่นนี่
โอ้เนี่ยโอ้ยพูดอะ
ฮะ
ล้อรถหรืออะไร
ฮะ
อืมกางเกง
กางเกงครับ
อืม
พูดเหรอ
โอ้
นั่น
ย
อันนั้นนั่นอันนั้น
อ๋อยังมีใครให้มาพี่รถเมย์ให้มาเขาไม่ใส่แล้วไม่เขา
อันนั้น เออ จากหน่อยก็ได้เราก็รู้จักซื้อให้เขาแหน่ของอ่ะ
ครับ
<laughs> เอ้าซื้อให้เขาตัว
เดี๋ยวมีอันนี้ผมบอกกับพ่อกับเสี่ยออกนะ
อืม
เดี๋ยวมี เอฟ ซี ส่งมาให้อีกจ้า
นั่นโอ้
นะ
มี เอฟ ซี ส่งชุดมาให้อีกแบบนี้แหละ
ผู้ชายหรือผู้หญิงอ่ะ เอฟ ซี อ่ะ
ผู้หญิง
นี่
เออโอ้ผู้หญิงแล้วไป
<laughs> ยังใครเยอะกันผู้หญิงอ่ะ
ครับแต่ผู้ชายมีคุยกันยาวอยู่
เอิ้นน่ะเห็นน่ะเห็นน่ะเออ ดู
แล้วพี่สาวโคราช
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ดูนี่ดูสิ
นะ
พอเห็นแล้วนี่ ดู อะไรเนี่ยไปทำอะไรมา มาดูอ่ะ
โอ้โหแล้วดูคน
ไม่ใช่
กางเกง
ดูอ่ะ
แล้วใส่อะไรมา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไปทำอะไรมาเนี่ยเสียใส่กางเกงทำไมกลับ
เฮ้ย นั่นน่ะ
กลับหน้ากลับหลังอย่างเงี้ย
เออ เออทำไมใส่อย่างนั้นน่ะ
โอ้
เฮ้ย
หรือ
ไปทำอะไรมา
ทำอะไรมาเสีย
อืม
เออ
เออใส่กางเกงกับทางไหม เห็นบ่
โอ้แฟชั่นแฟชั่น
โอ้แฟชั่น
ไม่ใช่โอ้
แฟชั่นไหมบ่โอ้ยโอ้อยู่เป็นวะ
ครับ
เอออันนี้ใส่ถูกแต่กางเกงนี่ใส่ผิด
เออ เออ ไปทำอะไรมาบอกเลยนี่
<laughs>
นั่นนั่น
โอ้ย
<laughs> โอ้ยพ่อคือสังเกตแต่ว่า
ครับ
<laughs> ได้การเว้ยเออไปทวงกางเกงเขาไหมบ้างเนี่ย
อืม
ว่าพ่อว่า
มาเบิ่งมาเบิ่งของเจ้าของ
กางเกงเจ้าของมาดิ ไม่ใช่ว่าเมื่อเช้านี้ไปนอนกับใครมาเนี่ยนี่
อืม
อย่าบอกนะไปบ้านสามหลังอ่ะ <laughs> เห็นนะ <laughs> เย่ โอ้ว่าธรรมดาเด้อจ่าอ๊อกนะ อืม ไม่ว่ากัน
ใช่พ่อ
นั่นน่ะจ่าพ่อ อยู่ที่พ่อ <laughs> โอเคตัว
ครับเดี๋ยว
ถือว่า
วันที่ยี่สิบสี่ ผมจะเตรียมพร้อมครับ
อืม
เดี๋ยวโทรไปนัดสร้างเพิ่นก่อนครับ
กับบอกเลื่อนสร้างไป
ครับ
เอ่อสร้างประจำตำแหน่งประจำตัวล่ะ
ครับ
ช่วยเขาแต่งดีๆร้านได้ที่ตัวนั่นล่ะก็บอกเขาว่าประทานอภัยเด้อพอดีอ่ะ อ่ามันฝนตก
ครับ
แล้วก็บรรยากาศมันบ่ได้พ่อก็เลยเพิ่นก็นัด ให้เป็นวัน ที่ยี่สิบสี่วางสิก็เลื่อนบอกเขาก็แล้วดอก
ครับผม
ถ้าสิว่างอยู่ดอกก็บอกเขานะ
ครับ
บ่ว่ากัน เข้าใจตัว
ครับผม
พอวันที่ยี่สิบสี่มันอาจจะมีแนวดีๆหลายกว่านี้ ฟ้ามันเปิดมื้อนั้น
ครับ
พ่อก็เบิ่งพยากรณ์อากาศพร้อมพอดี
ในโทรศัพท์ลูกยังขึ้นเลยวันนี้ฝนตกหนักเท่าไหร่
น่ะ
อ่าเขามีโทรศัพท์เขาก็มีขึ้นทุกเครื่อง
นั่น
ฝนฟ้าอากาศอ่า
เออ
ดูได้เลย
เออ
ไม่ต้องดูในทีวีก็รู้
<laughs> ดูในโทรศัพท์
อ๋อดูในโทรศัพท์เมื่อเช้าก็มามืดตึ๊บเลย
อืม ไม่ต้องดู
มาครึ้มมาตั้งแต่ทางโน้นครึ้มยาวมาเลยมืดเขียวโอ้ตายแล้วจะตกไหมนี้
มาตกวันงานน่ะตกใส่วันงานน่ะดีนะถ้าได้เลื่อนน่ะ
เอาไม่เล่นถ้านั่งเออเปียกกันแหละ
อ่า โอ้ย อุตส่าห์เตรียมไว้ให้แล้วเนาะสินสอดทองมั่นกัน <laughs> เอิ้นนี่
มีท่องอยู่เส้นหนึ่งครับท่อง
ฮะเตรียมไว้แล้วบ่
ครับ
นี่ อย่าบอกเด้อท่องเส้นใหญ่ทำแขน <laughs> เสียให้ทองเส้นใหญ่ทอแขน
<laughs> เส้นเดียว ครับ
โอ้ทั้งรถทั้งแหวน <laughs> โอ้ ได้สุยัง เอา เดี๋ยวว่าโอเคเนาะ
ครับผม
ทำภารกิจเจ้าของกันมือมือนี้กับมืออื่น
ครับ
เดี๋ยวยี่สิบสี่เจอกัน ไปกินข้าวกินปลาทำงานเอาจวด
ได้
ครับ
จวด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  โอ้
ใจความจริงมาจาก
เอา ถือว่าบรรยากาศนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมในคลิปนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ให้พี่น้องได้เบิ่ง เพื่อ เลื่อนวันนะครับเลื่อนวันเด้อพี่น้องเด้อแจ้งข่าวพี่น้องจากยี่สิบสองเป็นยี่สิบสี่ในการที่จะนะครับ ผูกแขน งานมันจ่าอ๊อกกับรูซี่ครับเอาให้พี่น้องได้ติดตามในบรรยากาศคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงเสียวซ้ำนี้ครับคลิปหน้าจังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ